สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 1 มิถุนายนนะครับ 2564 นะครับ วันนี้ ตู้ญี่ปุ่นเข้าแล้วนะครับ แต่ว่าล็อตนี้มี ของผมมีมา 8 คันนะครับ แต่ว่าลูกค้าจองไป ก่อนที่ของจะมาถึงไทยด้วยซ้ำนะครับ ก็โดยมากก็จะเป็น 13-14 แรงนะครับ ประมาณนี้นะครับ รอบนี้มา 8 คันนะครับ ก็ คุณลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับ อันนี้ จากญี่ปุ่นเลยนะครับ ก็ติดต่อสอบถามกันได้นะครับ สภาพก็จะดูโทรมๆหน่อยนะครับ เดี๋ยว ทีมช่างเราจัดการ เก็บงานนะครับ ทยอยส่งตามคิวนะครับ ก็ เข้าใจว่าทุกท่านก็รีบนะครับ ก็ คือ ถ้าไม่เรียบร้อยเราก็ส่งมอบงานไม่ได้จริงๆนะครับ ต้องขออภัยในความล่าช้านะครับ บางคัน ก็ต้องใช้ความละเอียดในการ เก็บงานนะครับ ทดสอบก่อนส่งมอบทุกคันนะครับ โอเค มีอะไรก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ 0897851186 ครับผมNXGen รถตัดหญ้ามือสองญี่ปุ่นมีนบุรีนะครับ โอเค ขอบคุณครับ